วันนี้นะฮะเราก็จะมาสอนวิธีแก้บั๊กที่เวลาที่เราเปิด shop ใน map TDS นะฮะแล้วเราจะเลื่อนไปใส่พวกตัว Hardcore หรือว่าเป็นตัวอีเวนต์นะฮะเราไม่สามารถเลื่อนไปได้นะ จะเห็นได้จากในคลิปนะฮะก็คือมันติดอยู่นะ อันนี้ผมพยายามแบบว่าเลื่อนสุดๆแล้วนะ แต่มันก็ติดอยู่แค่นี้นะ ปัญหานี้นะฮะก็เกิดขึ้นกับค่อนข้างหลายคนมากๆกันนะ ก็ตั้งแต่เกมนี้มันอัปเดต ยู ไอ ใหม่มาเนี่ยก็มีคนมาถามเรื่องนี้นะฮะว่าตัวมันหายเนี่ยประมาณมากกว่า สิบ คนได้นะ ก็เลยจะมาสอนกันนะฮะในวันนี้เอาเป็นว่าไปเริ่มมาเลยนะฮะซึ่งปัญหานี้จะพบน่าจะได้แค่ในมือถือนะ ซึ่งวิธีการแก้บั๊กนี้นะฮะเราจะต้องไปตั้งค่าในโทรศัพท์ของเรานะ ซึ่งนี่คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงทำคลิปนี้ให้มันกลายเป็นแนวตั้งนะ เพราะว่ามันจะได้ดูง่ายๆเวลาที่ผมตั้งค่าเอาเป็นว่าไปเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะ โอเคนะฮะเริ่มมาให้เข้าไปที่ตั้งค่าก่อนนะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อของมือถือนะฮะมันจะใช้วิธีที่ค่อนข้างต่างกันเล็กน้อยนะแต่ว่ามันจะหน้าตาคล้ายๆกันแหละนะ อันนี้ผมใช้ตัวของเสี่ยวมี่อยู่นะ ก็อย่างแรกเลยนะฮะเราจะต้องเปิดฟังก์ชันนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก่อนนะ ซึ่งอันนี้หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าผมจะสอนสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันนะ ถ้าเกิดเป็นมือถือสมัยนี้นะฮะส่วนใหญ่จะต้องกดเข้ามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ก่อนนะ ซึ่งการที่คุณจะเปิดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้นะฮะแต่ละยี่ห้อมันจะต่างกันนิดหนึ่งนะ ก็คือบางยี่ห้อเนี่ย อย่างเช่นเสี่ยวมี่นะฮะ ต้องจิ้มตรงเวอร์ชัน ยู ไอ นะฮะ ประมาณ สิบ รอบถึงจะสามารถเปิดฟังก์ชันได้ แต่ถ้าเกิดเป็นบางยี่ห้อก็อาจจะเป็นแบบกดเวอร์ชัน Android หรือไม่ก็กดเวอร์ชันความปลอดภัย หรือไม่ก็สักอันหนึ่งนี่แหละนะ ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนกดแล้วมันจะเปิดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้นะ มันจะเป็นอันที่คุณกดรัวๆเนี่ย มันจะมีข้อความขึ้นมานะฮะ แบบว่าถ้าเกิดคุณกดอีกเท่านี้เท่านี้คุณจะได้เป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดฟังก์ชันกันเลยดีกว่านะ ก็อันนี้เสี่ยวมี่กดตรง ยู ไอ นะฮะ เนี่ยรัวๆเลย เรียบร้อยฮะ มันก็บอกว่าตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะ หลังจากนี้นะฮะ ให้เราเลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมาที่การตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็ไปที่ตัวของ ตัวเลือกโหมดพัฒนานะ และจากนั้นนะฮะก็ให้เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะ ให้คุณหาตรงการตั้งค่า ดี พี ไอ นะฮะ ดี พี ไอ มันจะเป็นแบบว่าขนาดความใหญ่ของจอนะ ซึ่งถ้าเกิดคุณปรับต่ำกว่าประมาณ สามร้อยห้าสิบ เนี่ย พวกตัว Hardcore หรือตัว Event เนี่ย มันจะหายไปนั่นเองนะ คุณก็ต้องหา เดี๋ยวผมจะหาให้ดูก็มันจะอยู่แถวๆนี้แหละนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ผมไม่ค่อยจะเข้ามาตรงนี้บ่อย ผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหน นี่อันนี้เป็นความกว้างที่เล็กที่สุดนะฮะ ตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ดี พี นะ ซึ่งถ้าเกิดตั้งแบบนี้นะฮะ มันจะมีโอกาสสูงมากที่คุณจะไม่เจอตัว Hardcore เวลาที่คุณเปิด shop ใน TDS นะ คุณจะต้องกดเข้าไป แล้วก็ตั้งนะฮะ ถ้าเอาแบบชัวร์ๆเลยนะ ให้คุณตั้งเป็น ห้าร้อย ตั้งไป คุณจะสังเกตได้ว่าพวกตัวอักษรเนี่ยมันจะเล็กลงแบบนี้เลยนะ และตอนนี้นะฮะเราก็สามารถเข้าไปในเกมได้แล้วนะ ก็ตอนนี้นะฮะให้เรากดใส่ตัวตามปกติไปเลยแล้วก็เลื่อนลงล่างนะฮะนี่ฮะตอนนี้เราก็จะเห็นพวกตัว hardcore แล้วก็ตัวอีเวนท์ที่เรามีเรียบร้อยแล้วนะฮะและนี่ก็คือวิธีการแก้บั๊กไม่เห็นตัว hardcore หรือไม่เห็นตัวอีเวนต์นั่นเองนะก็คือการไปปรับ ดี พี ไอ ในมือถือของคุณนะฮะแล้วก็สามารถใส่ได้ตามปกติแบบนี้เลยนะซึ่งถ้าเกิดคุณแบบว่าใส่เสร็จแล้วเนี่ยแล้วคุณไม่ชอบความกว้างหรืออะไรแบบนี้ของจอเนี่ยคุณอยากได้แบบเดิม คุณก็สามารถไปตั้งเลขเดิมได้เลยนะฮะคือก่อนที่จะตั้งเป็นห้าร้อยเนี่ยให้จำไว้ก่อนว่าเลขตอนแรกเนี่ยมันคือเลขอะไรนะแล้วเราก็สามารถปรับกลับไปได้นะแล้วก็สามารถมาเล่นตามปกติแบบนี้ได้เลยนะถ้าเกิดอยากใส่ตัว hardcore หรือว่าตัว Exclusive ตอนไหนก็ปรับกลับเป็นห้าร้อยนั่นแหละนะโอเคสวัสดีลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก่อนที่จะงงกันนะก็มันก็คือการปรับ ดี พี ไอ นั่นแหละเพื่อทำให้มันเห็นพวกตัว hardcore แล้วก็ตัว Event นะฮะเพราะว่า ดี พี ไอ น้อยๆเนี่ยมันจะบังพวกตัวสองประเภทนั้นไปนะและถ้าเกิดคุณใช้มือถือยี่ห้ออื่นแต่ว่าคุณหานักพัฒนาซอฟต์แวร์ไม่เจอเนี่ยคุณก็สามารถคอมเมนต์ถามคนอื่นที่ใช้แบรนด์เดียวกับคุณได้นะเพราะผมไม่ได้ใช้แบรนด์อื่นเลยนอกจาก Xiaomi โอเค bye